เราเคยหาอยู่ในคลองอยู่ประจำแล้วก็เลยก็คิดปรึกษาท่านประธานที่ของกลุ่มสตรีค่ะ เขาก็ส่งเสริมให้เรามาเลี้ยงปูดำได้เลยค่ะ วิธีการเลี้ยงก็เอาน้ำเข้าบ่ออะไรแล้วก็ทำเตรียมบ่ออะไรเสร็จแล้วก็ ซื้อพันธุ์ปูที่ว่ารับซื้อตามบ้านบ้างก็ไปเอาที่แพมาบ้างค่ะเป็นปูอ่อนบ้างปูเล็กบ้าง ก็ปล่อยในบ่อแล้วก็เลี้ยงดูตัวไหนแก่แล้วก็เราก็จับขาย แต่ว่าแล้วแต่ตลาดเขาจะสั่งว่าเอา3 ขีด 2 ขีดหรือว่าเอาปู7 ขีด 8 ขีด กลุ่มใหม่ของสตรีเนี่ยเขาจะช่วยกันส่งเสริมเขาจะแนะนำไปอบต.บ้างอำเภอบ้างอำเภอก็เขาส่งไปจังหวัดค่ะ คือส่วนหนี้ที่กู้มาก็ได้ใช้บ้างได้ปลดไปทยอยปลดไปก็เบาบางค่ะ คือว่าหนี้สินเราก็ได้สะสางไปบ้าง
กลุ่มเลี้ยงปูดำนี้เป็นกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่ป่าชายเลนและก็เป็นกลุ่มที่เลี้ยงปูดำเพื่อเสริมรายได้ให้กับกลุ่มและครอบครัวซึ่งเป็นตัวอย่างให้แก่กลุ่มโครงการอื่นๆด้วยค่ะ
กลุ่มสตรีระดับอำเภอมีความเข้มแข็งหลายโครงการที่ขออนุมัติจากเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แต่ละโครงการได้พัฒนาศักยภาพให้กับสตรีอย่างเช่น กลุ่มปูดำของตำบลพลายวาดกลุ่มหนึ่งที่มีความเข้มแข็งได้อนุมัติโครงการมาถึง3ครั้งเพื่อมาพัฒนาศักยภาพให้แก่กลุ่มสตรีกลุ่มนี้ได้มีรายได้เสริม
กลุ่มปูดำ เป็นกลุ่มที่เป็นตัวอย่างให้กับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะครับสามารถเป็นแบบอย่างในการที่จะนำเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับไปลงทุนในการประกอบอาชีพ สามารถที่จะสร้างอาชีพและรายได้ให้กับ กลุ่มนะครับเป็นแบบอย่างให้กับกลุ่มอื่นๆได้ครับผม
มีความรู้สึกดีมาก ที่ว่า ในกลุ่มก็สนับสนุนด้วยและก็ทางหน่วยรัฐก็สนับสนุนด้วยถือว่า เป็นโอกาสที่ดีของพวกหนูค่ะ